เรามาดูกันว่าที่เราอยู่ตรงเนี้ย มันมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่แถวนี้บ้างโอเคไหม
ครับเฮ้ยเจอปูเสฉวน ทุกคนน่าจะปูเสฉวนตัวใหญ่ครับ
จีโน่ครับ จีโน่ครับเจด้าป๊าป๊าเจอปลากระเบนด้วยแหละ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับจีโน่กับเจด้าวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
จับ ไปทะเลครับ
เรามาเล่นน้ำทะเลใช่ไหม
ครับแต่ว่าเจอปูเสฉวนจับได้สามตัวแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่เราอยู่ตรงเนี้ย มันมีสิ่งมีชีวิตอะไรอยู่แถวนี้บ้างโอเคไหม
ครับเฮ้ยเจอปูเสฉวน
ดูนี่สิ เดี๋ยวคอยดูนะ นี่เห็นไหมมันวิ่งอยู่เห็นไหมคะ นี่เห็นไหมมันมีมันมีปูอยู่ข้างในด้วยใช่ไหมเป็นปูเสฉวนใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ดูสิ มันวิ่งได้ด้วย เห็นไหมมันวิ่งมันวิ่งอยู่ในม้าน้ำของเจด้าเลยเห็นไหม จีโน่มาดูสิ ดูคอยดูนะคอยดูมันวิ่งนะคอยดูตัวนี้มันวิ่งนะ จีโน่อยู่นิ่งๆจีโน่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยดูนี่ครับทุกคน ตัวนี้มันวิ่ง
ใช่นี่ของจีโน่ก็มีเห็นไหม มองเห็นไหมครับนี่ไหน ดูสิ
ปูเสฉวนต้องจับใส่ถังนะครับ
เราไม่ควรจับมาเลี้ยงนะครับทุกคนเราคอยศึกษาวิถีชีวิตของเขาได้แต่เราไม่ควรเอาเขามาเล่นนะครับ
ครับ
ถ้าเขามาเล่นเขาจะ ตายนะครับเข้าใจไหม
ครับ
อืม
คนเอาดินใส่เขาได้ไหมครับ
ใช่ดูสิมีปลาเต็มเลยเห็นไหมครับ
ว้าว
โอ้ลูกปลาเต็มเลย
มาหาเราเต็มเลยอะครับ
โอ้ดูสิครับ ทุกคนดูครับ ตอนนี้ปลาว่ายมาหามือจีโน่เต็มเลยครับ เห็นไหมพอเราอยู่นิ่งๆเห็นไหมปลาก็จะว่ายมาหาเราเองใช่ไหมครับ โอ้
แล้วเราก็จะสามารถจับปลาได้สะดวก
เราไม่จับปลานะดูดูข้างๆถังสิ โอ้โหเต็มเลยทำไมปลาว่ายมาหาเราเต็มเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
โอ้จักรจี้
โอ้โหดูเต็มเลยทุกคน
จักรจี้ครับ โอ้ ปลาเอาชุดว่ายน้ำ
<laughs> ปลามันเข้าชุดโน่เลยเหรอ
ครับ
โอเค โอ้ไปหาเจด้าด้วยไหมคะ
เจด้าทำไมมันน้อยจังครับ
เห็นไหมเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเห็นไหม
ทำไมมันหาหาเราเป็นฝูงเลยอะ
ดูที่เท้าป๊าป๊าสิ โอ้โหเต็มเลยเนี่ย อืม มาเต็มเลย มาจากไหนเยอะแยะเลยเนี่ย เจด้าทำอะไรเอ่ย
กำลังทาตักน้ำอยู่ค่ะ
เอาน้ำใส่ฝักบัวแล้วก็รดน้ำให้หอยเหรอคะ
ค่ะ
นี่มีหอยอยู่ในถังนี่เปลือกหอยอยู่อันใหญ่มากเลย ไหนตักน้ำรดน้ำหอยเหรอ
ค่ะเจ๊บ้ามาตัวอย่าไปตัก
<laughs> ตักตรงไหนคะ
ตัก
อ่า ไป อืม โอ้โห ได้น้ำมาเยอะเลย เจด้าดูสิ มีปลาเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม
โอ้โห
ลูกปลาว่ายเต็มเลย
ทำไมลูกปลามันว่าย
นี่ครับทุกคน ตอนนี้จีโน่ได้ปูลมมาหนึ่งตัว
ปูลมมันอยู่ลงรูนู้นนะครับ
ใช่ เพราะมีรูปูลมเต็มเลย
ใช่ครับเดี๋ยวจะไปขุดกันนะครับ
โอเคครับ จีโน่ทำอะไรครับ
หาปูลมครับ
หาปูลมเหรอ
ครับ
มันจะมีปูลมเยอะเลยใช่ไหมตรงนี้
ครับ บางรูมันก็ไม่มีครับ
ไหนขุดเบาๆสิครับ เขาตกใจเขาก็หนีหมดสิ ดูซิเราจะเจอเขาไหมป๊าป๊าว่าไม่เจอมั้ง เพราะเขาหนีไปหมดแล้ว เพราะกลัวจีโน่จับไง
เขาเห็นโน่จับได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่โน่จับได้กี่ตัวโน่จับได้หลายตัว ตัวลิงมาจมดิน
จีโน่ครับ จีโน่ จีโน่ครับ เจด้า มานี่เร็ว
โน่จับปูลมได้สองตัวแล้ว
มาดูสิป๊าป๊าเจอตัวอะไรเนี่ย เจด้า มาดูสิ ป๊าป๊าเจอตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรครับ
นี่ไง ตัวอะไร เนี่ย ดูดูเราเห็นเราเห็นเราเนี่ย นี่ตัวอะไรเนี่ย ลองขุดมากันดูดิ เฮ้ย มันคือตัวอะไรเนี่ย ไหนดูสิ เฮ้ย อะไรเนี่ยโน่ มันคือวอลรัสเหรอ
มันยืดยืดมันยืด
เฮ้ย เราเจอวอลรัสเหรอ
ครับฟอสซิลครับมันไม่ใช่ฟอสซิลแล้วมันคือปีศาจ
มันเป็นวอลปีศาจวอลรัสใช่ไหม ให้ทุกคนดูสิ
วอลัสมีกล้าม
ให้ทุกคนดูสิ มันคือวอลรัสมีกล้ามได้ยังไงเนี่ย ทำไมมันมาอยู่ในทะเล
เฮ้ย
จะได้เอาวอลรัสไปไหน เจด้าไปทิ้งเหรอ มันคืออะไร
มันคือปีศาจค่ะ
มันคือปีศาจวอลรัสเหรอ
ค่ะ
มันมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ พี่โน่เท้าออกสิ
เฮ้ย ไหนดูสิ นั่นเป็นรูมันหรือเปล่า
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้เท้า
เป็นรูของมันหรือเปล่า
เท้าเกือบ เกือบโดนดูดวิญญาณครับ
เป็นรูของมันหรือว่ามันมาอาบแดดเฉยๆไหนป๊าพาไปดูมันสิ
มันมาอาบแดดเฉยๆครับ
พาทุกคนไปดูสิ
ทุกคนอยู่ก็ไปดูด มามานี่หน่อยครับไปดู
ไหนมาดูสิ มันคือตัววารัสจริงๆด้วย ไหนมาให้ป๊าป๊ากับทุกคนดูสิ โอ้โห วายวอลรัสมีกล้ามด้วย
แล้วก็เอามันไปปล่อยที่ลึกๆค่ะมันชอบลึกๆค่ะ
มันปล่อยลึกๆเลยเหรอ
ปล่อยมัน
เออปล่อยมันตรงนู้นเลยเหรอ ไหนมันชอบเล่นน้ำเหรอ เลยมาปล่อยตรงนี้
ค่ะ
ไหนดูสิ จะได้จะเอามันไปเลี้ยงไหม
เอามาไปเลี้ยง
เอามันไปเลี้ยงด้วยเหรอ ให้มันไปให้มันเฝ้าบ้านเลยไหม
ค่ะ
เอาไปเฝ้าบ้านเลยใช่ไหม เพราะมันมีกล้ามแข็งแรงแสดงว่าต้องแข็งแรงมากเฝ้าบ้านให้เราได้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เวลาโจรมาก็โจรตกใจตายค่ะ
ใช่โจรตกใจแล้วก็หนีเลยใช่ไหม โอเค ไปเราดูพี่เราไปดูพี่จีโน่กันดีกว่าว่าพี่จีโน่ทำอะไร จีโน่ทำอะไรอยู่ครับ
หาผู้ลบอยู่
หาปูลมเหมือนเดิม ได้แล้วยัง ได้เพิ่มแล้วยัง
ได้เพิ่มสองตัวครับ
ไหนครับ ให้ทุกคนดูหน่อยสิ
มันมุดดินไปแล้วครับ
ไหนมองไม่เห็นเลย
ตัวหนึ่งมันมุดดินครับ
มุดดินไปแล้ว ไหนดูใกล้ๆสิ ไหน ให้ทุกคนดูหน่อย
ทุกคนครับ
มองเห็นไหม มันมุดดินไปแล้ว นี่จีโน่เห็นอะไรไหมครับ อันนี้คือถุงใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือ
ไม่ควรทิ้งขยะในทะเล
ใช่ เราไม่ควรทิ้งขยะในทะเลนะครับ
ครับ
ไปเราไปดูเจด้า เจด้าเรียกทำไมเอ่ย ไปดูสิ
ทุกคนครับเราจะปูเสฉวนตัวใหญ่ครับ ทุกคนเราจะปูเสฉวนตัวใหญ่ครับ
ดูสิครับทุกคนเห็นไหม เออเราไม่ควรจับมาเลี้ยงนะครับ
ครับ
เพราะปูเสฉวนตอนนี้เหลือน้อยมากเลยเราควรปล่อยตามธรรมชาติ
ปูเสฉวนมันสูญพันธุ์นะครับ
มันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วครับมันเหลือน้อยแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ทำไมปูเสฉวนมันใกล้จะสูญพันธุ์ครับ
อ่า เพราะคนจับไปเยอะไงครับ
ทำไมคนจับไปเยอะครับ
เพราะมันน่ารักใช่ไหม
ครับ
อืมเอาโอเคเราปล่อยมัน เราไปหาสิ่งมีชีวิตตรงนู้นไกลๆเลยดีไหม โน่เห็นเรือไหม เราไปใกล้ๆเรือเลยไหม
ดีครับ
เห็นไหมเห็นเรือเห็นเรือรบไหม
เอาโบนัสไปด้วย
เอาของเล่นไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูหาสิ่งมีชีวิตกันตรงนู้นเลย
ครับ
จีโน่ครับ จีโน่ครับเจด้าป๊าป๊าเจอปลากระเบนด้วยแหละ
มันจะเป็นจริงๆเหรอ
เออดูสินี่ไงปลากระเบน นี่ปลากระเบนปลากระเบนสีฟ้าด้วย
ว้าว
มันตายแล้วหรือเปล่าเราลองจิ้มดูดิจีโน่ลอง
ไหน
ทำไมมันนุ่มนิ่ม ทำไมมันนุ่มนิ่ม
ไหนลองเอาว้าย
เอ้า ทำไมมันเหมือนวอลนัทเลยเนี่ย
เฮ้ย มันเป็นมันเป็นฉลามทรายครับ
เฮ้ยยืดได้ด้วย
เอ้ยมันยืดได้ด้วยเหรอ
มันยืดยืด มันยืดยืดเหมือนชีสยืดเลยค่ะ
เหมือนชีสยืดเลย
ยืดยืดนะครับทุกคน
ไหนดูสิ เดี๋ยวปลาดูใกล้ๆให้เอาให้ทุกคนดูใกล้ๆสิ ไหนโอ้โหทำไมหน้าตามันน่ากลัวมากเลยมีกล้ามด้วย
น่ากลัวกว่าวอลรัสอีกเหรอครับ
มันมีกล้ามด้วยเหรอ มีกล้ามเหมือนวอลนัทเลยใช่ไหม
แต่เอาไปตัวนี้กล้ามเยอะกว่าใช่ไหมครับ
ปล่อยทะเลดีกว่าค่ะ
เจด้าจะเอาไปปล่อยอีกแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เอาไปปล่อยเลยไป
มันจะได้อยู่ตามธรรมชาติ ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่เราไปปล่อยตามธรรมชาติเจด้าเอาไปปล่อยที่ไหนเนี่ย โอ้โหวิ่งทั่วเลย
ได้ไม่รู้ว่าจะปล่อยที่ไหนครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่ เอา ไปปล่อยตรงไหนดีนะ
โยนโยนเลย ว้ายนั่นไง
ดูนี่สิ คืออะไร
นะ
มันคืออะไรครับจีโน่
ขี้ครับ
ขี้เหรอ
ค่ะ
มันคือตัวอะไร
มี
ออฟ
ตัวดูดทรายค่ะ
อ่าเราเราไม่เราเราไม่ไปพังของเขาลูก เขาจะขึ้นตามธรรมชาติเราไม่ไปพังของเขา
มันคือตัวอะไรครับ
ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรทำเอาไว้แต่เราไม่ควรทำลายเข้าใจไหมครับ
เพื่อเป็นมนุษย์ทำเหรอครับ
อ่า มนุษย์มนุษย์ไม่ได้ทำครับอาจจะเป็นปูทำไว้ก็ได้หรือว่าเป็นตัวอะไรทำไว้ก็ได้ เราไม่ควรไปพังทำลายธรรมชาติโอเคไหม
ครับ
เราดูเฉยๆได้นะครับ
ครับ
เราเที่ยวได้เราเล่นได้เราต้องอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ
เฮ้ยก้อนขี้ก้อนขี้
มีหลายอันเลยใช่ไหม
ค่ะ
จีโน่เราไม่ทำลายครับ
อ๋อมันคือสัตว์
ไหนครับ
มันคือสัตว์
สัตว์อะไร
เฮ้ยมีตรงนู้นด้วยป๊าป๊าไปดู
นี่เห็นไหม มันมีตรงนี้เป็นฟองอากาศออกมาเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมครับ อ่า
ป๊าป๊าเป็นตัว
เขาอาจ เขาอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้
ป๊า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 ไปตรงนู้นกันเถอะ
จีโน่เจด้าครับดูสิโอ้โหเต็มเลยเนี่ยเต็มหาดเลย
โอ้โห ดูนี่สิ
โอ้ยเป็นก้อนเป็นก้อนเต็มเลย
ก้อนขี้ค่ะทุกคน
ไม่ใช่ก้อนขี้มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันคือ
เต็มเลย
ตัวดูดทรายค่ะ
ดูไงเต็มเลยเห็นไหมนู่นเห็นไหม
มันมีตัว ตัวดูดทรายค่ะ
คือตัวอะไรเนี่ย
ตัวดูดทรายค่ะ
ตัวดูดทรายครับ
จีโน่ดูสิ
โอ้โหตัวดูดทรายเต็มเลยครับ เฮ้ย ป๊าป๊าดูนี่สิ
ใช่เห็นไหม มันคืออะไรเรายังไม่รู้เลยใช่ไหม
ตัวดูดทรายค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปหาคำตอบกัน จีโน่เห็นเรือรบไหมลูก
คลื่นใหญ่
ดูเรือรบลำใหญ่เลยใช่ไหมครับ
โอ้ย เจด้ามานี่แล้ว แคมน้ำทะเล
จีโน่ดูสิโหเรามาไกลมากเลยดูสิเห็นใช่ไหม
ทุกคน เอาส่วนนี้ครับ คลื่นแรงมาก
ใช่คลื่นแรงมากเลย
เฮ้ยทุกคนคลื่นใหญ่มาก ว้าว
ตัวอะไรเนี่ย
ปลาตีนครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ปลาตีนหรือเปล่าโอ้ ดูสิเขาอยู่นิ่งมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวเราเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เห็นไหม โอเคนี่ปูเต็มเลยปูเสฉวนเต็มเลยตัวเล็กเนี่ยเห็นไหม
ใช่ครับ
อืม จีโน่ครับป๊าป๊ารู้แล้วไอ้สองกองไอ้กองกองเนี่ยมันคืออะไร มันคือป๊าป๊าไป search หาเมื่อกี้เขาคือเขาบอกว่า มันเป็นโพรงหนอนทะเลครับ
เหรอครับ
ครับผม
หนอนทะเล
โพรงหนอนทะเลแสดงว่ามันมีเยอะมากเลยหนอนทะเลอยู่ใน เห็นไหมมีกองเต็มเลยเนี่ย
ทุกคนครับทำไมปูเสฉวนมันเยอะจังครับ
ใช่แต่ปลาตัวนี้ยังไม่ไปไหนเลยเห็นไหม
มันไม่กลัวครับ
ใช่นี่เห็นไหมเขายังไม่ไปไหนเลย
นี่ครับมันไม่กลัวเราครับ
ใช่ไม่กลัวเลยเอาปล่อยเขาครับ โอเค
ปลาตัวนี้คือปลาตีนเหรอครับ
คล้ายๆปลาตีนแต่ป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือปลาอะไรครับ
สีมันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่รูปร่างคล้ายกันเลย
ว่า ป๊าป๊าดูนี่ภูเขาไฟแต่ว่านิสัยมันไม่เหมือนกันหรอครับ
เจด้าทำอะไรคะ
ทุกคนครับดูหอย ดูดูนี่ก่อนครับปูเสฉวนเต็มเลยครับ
โอ้ตรงเนี้ยเต็มเลยใช่ไหม ดูวิ่งกันเกลื่อนเลย
ปูเสฉวนดูนี่ครับ
อ่ะเราปล่อยเราปล่อยเขาดีกว่าครับให้ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ คลิปนี้จีโน่กับเจด้าขอลาไปก่อนฝากกดถูกใจ กดติดตามแล้วกดแชร์ให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จีโน่กับเจด้าด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย